สวัสดีค่ะ JK นำเสนอรถเก๋งมือสองนะคะ สภาพสวยรถมือเดียวป้ายแดงมาแบบสไตล์เดิมๆตลอดทั้งคันเลยค่ะ ทั้งภายนอกภายในนะคะ ออปชั่นใช้งานได้เดิมๆมากๆเลยนะคะคันนี้ สีเดิมตลอดทั้งคันค่ะ ไม่เคยทำสีน็อตไม่ขยับค่ะทุกท่าน กับรถ Honda Jazz Hybrid หนึ่งจุดสาม Hatchback ปี สิบสอง แจ้งจดทะเบียนในปี สองพันสิบสาม สุดประหยัดน้ำมัน รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ด้วยนะคะ รถเจ้าของใช้งานคนเดียวค่ะ ได้ดูแลรักษากันเป็นอย่างดีเลยค่ะ บอดี้เดิมๆตลอดทั้งคันเลยนะคะ รถสภาพสวยไม่เคยมีอุบัติเหตุค่ะ หน้าหลังเดิมๆค่ะทุกท่าน สีสันฉ่ำเงาตลอดทั้งคันนะคะ เกียร์ออโต้ ซี วี ที แอร์ออโต้ดิจิตอลด้วยนะคะ ปุ่มประหยัดพลังงาน Econ Mode เบาะหลังพับราบได้ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้แบบจุยิ่งขึ้นนะคะ มีกุญแจรีโมทครบสองดอกค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร รถสภาพสวยแบบนี้นะคะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ค่ะ เชื้อเพลิง ใช้ได้ทั้งน้ำมันและไฟฟ้านะคะ เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานค่ะ ไม่เคยเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ไม่ควัน เครื่องเดินนิ่ง เดินเรียบไม่สะดุด ห้องเครื่องสวยภายในกว้าง ไม่โทรมนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้สมบูรณ์ค่ะ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบ สมุดเล่มทะเบียนไม่เคยแจ้งทำใหม่ด้วยค่ะทุกท่าน เลขเครื่องเลขตัวถังตรงตามเล่มถูกต้องทุกอย่าง ภาษีไม่ขาดนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ดูรถได้ตลอดเวลาที่เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีค่ะ สนใจแต่ไม่สะดวกเดินทางไปรับรถนะคะ ทางด้านของคุณเหน่งมีบริการขับส่งให้ท่านได้ทั่วไทย วิดีโอคอลให้ชมรถสดๆก่อนได้เลยค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ ในวันนี้แอดมินได้ใส่เบอร์โทรคุณเหน่งไว้ให้ในคลิปนี้เลยนะคะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์กันได้เลยค่ะทุกท่าน ไม่ว่าจะขอข้อมูลเพิ่มเติม ขอวิดีโอคอลเพื่อชมรถ หรือว่าท่านต้องการที่จะให้ไปส่งนะคะ คุยเงื่อนไขกันเพิ่มเติมได้โดยตรงเลยค่ะ สำหรับในคลิปนี้ JK ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ